อีกไม่นานเซฟกระทะฮ้างก็จะถูกปิดตำนานตามสมพงษ์เลือดทหาร กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่าน วันนี้สาระแนนิวส์นะครับเนาะ ก็จะพาท่านผู้ชมไปสาระแนเรื่องเซฟกระทะฮ้างนะครับ แล้วก็ขอสาระแนเป็นคลิปสุดท้ายหากไม่มีประเด็นอะไรหลังจากนี้ขึ้นมานะครับเนาะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ การที่ผมนำเสนอข่าวมานะครับ เกี่ยวกับเซฟกระทะฮ้างหลายคลิปนะครับเนาะ ก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายก่ายกองครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ แล้วก็ทยอยตอบหลายๆคอมเมนต์ท่านผู้ชม จะทยอยตอบทุกคอมเมนต์ท่านผู้ชม แล้วก็นะครับมีคอมเมนต์นะครับบอกว่านะครับ พอเถอะ พอเถอะ ให้เขามีโอกาสไปทำมาหากินเนี่ย เขาไม่มาตอบโต้แล้วเนี่ย เอาเรื่องใหม่เนาะ ว่าอย่างนั้นท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ผมน้อมรับนะครับทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาติติง เพราะว่าท่านเป็นคนชม ท่านมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ ท่านมีสิทธิ์ติติงได้ แล้วก็ท่านมีสิทธิ์ที่จะแนะนำ มันขึ้นอยู่กับเจ้าของช่องจะฟังคนชมหรือเปล่า ส่วนตัวผมนะครับ ฟังแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับเนาะ ที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตาม กดไลค์นะครับ ให้กำลังใจเรานำเสนอข่าวต่อไปนะครับเนาะ ท่านผู้ชมจะเห็นเสื้อผมนะครับ เนี่ยนอร์เวย์ท่านผู้ชม เสื้อเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ในไทยนะครับ หาซื้อในไทยอาจจะไม่มีท่านผู้ชม เสื้อตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศ ไม่ได้ไปอยู่ประเทศนอร์เวย์นะครับ แฟนคลับนะครับที่อยู่ประเทศนอร์เวย์นะครับ เขาซื้อแล้วก็ส่งมาให้ผมใส่ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างเซฟกระทะฮ้างกับสมพงษ์เลือดทหาร เพราะว่าหลายคนคงจำไม่ได้ หลายคนคงลืม อ้าว เกริ่นนิดๆก็ได้ก็แล้วกันท่านผู้ชม ก็คือนะครับ สมพงษ์เลือดทหารนะครับ มีข่าวโด่งดังมากท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นคนขับแท็กซี่ท่านผู้ชม ก็นะครับ บอกว่าขับแท็กซี่แล้วนะครับ ก็มีฝรั่งนะครับ นั่งแท็กซี่ไปนะครับ ไปส่งที่สนามบินดอนเมืองท่านผู้ชม แล้วนะครับ สมพงษ์นะครับก็ได้โพสต์นะครับ บอกว่าเก็บกระเป๋าสตุ้งสตังค์ โอ้โห ของชาวต่างชาติได้มีเงิน 2 ล้านหรือ 20 ล้าน ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวมีข่าวท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหน เรื่องนี้มันมีมูล มันมีข้อเท็จจริง แล้วก็การที่เซฟกระทะฮ้างออกมาทำแบบนี้ เซฟกระทะฮ้างเนี่ยนะครับเนาะ เขาบอกว่าน่าจะมีความผิด คอยติดตามชมนะครับเนาะ การที่ผมนำเสนอข่าวเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้ไปโกรธไปแค้น ขอบอกตรงๆนะครับ ไม่ได้โกรธแค้นเซฟกระทะฮ้างนะครับ เขาก็เป็นผู้ทำอาหารแหละ เขาจะเป็นอะไรก็ตามแต่ แต่มันมีนะครับ มันมีข้อหนึ่งนะครับ ว่าเหตุใดนะครับ เซฟกระทะฮ้างไม่ออกมาชี้แจงว่าทำไมเขาถึงบอกว่าตัวเขานะครับไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ โปรไฟล์สวยงามนะครับ แล้วก็เอาไปเอามาก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปต่างประเทศ คือการที่ผมนำเสนอเพียงบอกว่าเผื่อเซฟกระทะฮ้างนะครับ เขาออกมาชี้แจงว่าเหตุผลที่เขาออกมา หนึ่งอาจจะเป็นว่าอยากจะโชว์ สองอยากจะเรียกร้องความสนใจ สามอยากจะโกหก FC ตัวเองหรือเปล่า นี่ก็คืออยากจะให้เขาออกมาชี้แจง เนื่องจากนะครับเซฟกระทะฮ้างนะครับ เขาออกมาขอโทษ ขอโทษแล้วขอโทษอีก ถ้าติดตามช่องผมนะครับ ก็จะรู้นะครับ ขอโทษ โอ้โห วันหนึ่งสามสี่รอบท่านผู้ชม แล้วก็นะครับ คำขอโทษของเซฟกระทะฮ้าง เพิ่นก็บอกว่า โอ้ย ขอโทษท่านผู้ชมเด้อนะ ผมผิดผู้เดียว อย่าเอาลูกเมียผมมาเกี่ยวข้องเลย ลูกเมียผมบ่ฮู้อีหยังเลย ไปไสก็บ่ได้ นอนก็บ่หลับ ท่านผู้ชมรู้ไหมนะครับ เขานะครับปกป้องลูกเมียเขาจริงหรือเปล่าท่านผู้ชม ก็เอาลูกเมียนะครับ ลูกหลานนะครับออกมาขอโทษ มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ประชาชนเขาเล็งไปที่เซฟกระทะฮ้าง สรุปแล้วคุณรักลูกรักหลานรักเมียคุณจริงหรือเปล่า คุณเอาออกมาแบบนี้ หรือว่าคุณตั้งใจที่จะสร้างคอนเทนต์อันนี้ขึ้นมาเพื่อเรียกยอดชมนะครับ พอเขาทำอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วท่านผู้ชม 3 คลิปนะครับ 7 ล้านกว่าท่านผู้ชม ก็คือดราม่าท่านผู้ชม แต่ผมอยากให้เขาออกมาดราม่านะครับ เรื่องที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเชฟนะครับ มาจากนู่นต่างประเทศท่านผู้ชม พอเอาไปเอามานะครับเขาบอกว่าไม่ได้ไปไสเลยท่านผู้ชม แล้วก็นะครับ การที่เขาอยู่ในนั้นนะครับ เขาเป็นตำแหน่งอะไรที่แท้จริงเขาก็ไม่ได้มาพูด อันนั้นไม่เป็นไรเขาเงียบไปแล้ว แต่เราที่เรานำเสนอเราก็อยากให้ประชาชนนะครับ เข้าใจบริบทที่เขาพูดออกมาว่าที่แท้จริงเนี่ยเขาสื่อถึงอะไร เขาต้องการให้เกิดอะไรในตัวเขา เช่นรายได้ สอง ความสงสาร สาม ความเชื่อมั่นในตัวเขานะครับ คือถ้าเขาออกมาพูดเนี่ยแบบนี้เนี่ยประชาชนก็บางส่วนก็จะให้อภัย แต่เขาเลือกที่จะเงียบ เพราะว่าอะไรท่านผู้ชม ก็จะมีนะครับ คนที่เขาแบบนับถือนะครับ เขาก็อาจจะบอกว่า เออ เซฟกระทะฮ้าง พ่อใหญ่เซฟกระทะฮ้าง เจ้าเงียบซะ เจ้าบ่ต้องมาออกมาตอบโต้ดอก เขาสิว่าจังใดก็ซ่าง เฮ็ดกับข้าวไปเลย ไปเลย ไปตามเรื่องตามราวเจ้า อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ คือแข้วข้างล่าง ว่าจังซั่นท่านผู้ชม เขาอาจจะได้รับคำนี้ แต่นะครับ พอคลิปเขาผุดขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับเซฟกระทะฮ้างนะครับ ไปสอน เขาเรียกว่านักเรียนนะครับทำอาหารนะครับ ทำให้โรงเรียนนั้นนะครับ ถูกประชาชนชาวเน็ตเขาบอกว่า คุณหาคนสอนอาหารไม่ได้แล้วเหรอ ทำไมคุณเลือกที่จะเอาเซฟกระทะฮ้างไปสอน เขาเป็นเชฟจริงหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้ แล้วก็การทำอาหารนะครับ แล้วก็ตักอาหารมาเนี่ยนะครับ ว่ามันรสชาติเป็นไง เอานิ้วจุ่มแล้วก็จิ้มแล้วก็มาดูด Oh my god ซึ่งนะครับ คนที่เป็นเชฟนะครับ เขามองดูแล้วว่ามันไม่เหมาะสม มันไม่สมควรที่จะทำแบบนั้น มันต้องใช้ช้อนนะครับ ใช้ช้อนชิมนะครับ ชิมใส่ปากปุ๊บ ช้อนต้องไม่ไปจุ่มในกระทะอีกนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครเป็นเชฟ เป็นเชฟอะไรก็ตามแต่นะครับ อย่าไปเอานิ้วจุ่มหรือเอาช้อนจุ่มมาชิมแล้วก็ไปลงในกระทะ ต้องมีถ้วยใส่น้ำนะครับสำหรับจุ่มช้อนสำหรับชิมนะครับ อย่างนั้นนะครับเขาเรียกว่าไม่มีจรรยาบรรณการเป็นเชฟ การเป็นทำอาหาร เพราะว่าชิมแล้วเอาช้อนที่ชิมก็ไปจุ่ม ขี้แข้วเจ้าก็ติดไปนำถ้วยนะครับ สมมติคุณเปิดร้านอาหารไหม ผมเตือนนะเนี่ย ขี้แข้วคุณนะครับ มันอาจจะติดไปกับช้อนนั่นแหละนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่าเซฟกระทะฮ้างบ่แปรงแข้ว แข้วเหลืองเหลืองว่าซั่น <laughs> โอ้โห ท่านผู้ชม ผมบอกตรงๆนะครับว่าชาวเน็ตนี่ตาแหลมตาลึกจริงๆ สังเกตกระทั่งแข้วเชฟว่าแข้วเชฟเหลือง บอกเชฟไปแปรงฟันแน่ ว่าจังซั่นนะท่านผู้ชม คำว่าเชฟนะครับ มันใช่เลยนะครับ เพราะว่าผมมองดูแล้ว การที่เขาบอกว่าเขาเป็นเชฟแต่ไม่ใช่เชฟทำอาหารนะครับ อาจจะเป็น safety cut safety ความปลอดภัยอะไรก็ตามแต่นะครับ คนอีสานเขาก็หมายความว่าเซฟนั่นแหละก็คือเชฟนั่นแหละท่านผู้ชม รู้ไหมคนอีสานนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ เวลานะครับ ไปเอาง่ายๆนะครับ ไป พ่อใหญ่เซฟกระทะฮ้าง ผมสิพาเจ้าไปกินเบียร์ กินเบียร์หยัง เจ้ากินเบียร์ช้างบ่ เขาก็ไม่ได้พูดว่าเบียร์ช้างนะ เบียร์ซ้าง <laughs> นึกออกไหมครับ เบียร์ซ้างนะครับ เบียร์ซ้าง คนอีสานไม่บอกว่า โอ้ กูสิพาอันสูไปกินเบียร์ช้าง ไม่ใช่ครับ คนอีสานผมก็ยังเอิ้นเลย กินอีหยังล่ะหำ มักอีหยัง โอ้ย บ่มักว่าลีโอแหม มักเบียร์ซ้าง มันค่อยจวดนะ ท่านผู้ชม มันเป็นได้นะครับ เพราะว่าเขาพูด เขาไม่ได้หัวเราะ การที่เขาออกนำคลิปตั้งแต่แรกๆ เขาไม่ได้หัวเราะ เขาไม่เหมือนผมที่ผมบอกเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ผมบอกว่าเมื่อสมัยก่อนนะครับ ผมไปทำงานอยู่ที่อเมริกานะครับ ผมพาประธานาธิบดีนะครับ อีหยัง W. บุช จอร์จ อีหยังสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีอะไรผมก็ลืมแล้ว เมื่อวานนี้ท่านผู้ชม พาไปยิงกะปอม ไปข้องกะปอมกัน ผมพูดไปผมก็ขำนะครับ อันนี้ก็คือบริบทของผมก็คือผมล้อเล่นท่านผู้ชม แต่เซฟกระทะฮ้างเขาไม่ใช่อย่างนั้น โอ้ย ผมกินเงินเดือนมา 7-8 หมื่น ต่างประเทศก็ไปมาแล้ว ไปมาเบิดนะครับ ประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศนั้น ไปเฮ็ดงานต่างประเทศมันสิยากอีหยัง มันบ่ได้เฮ็ดอาหารยุโรปเด้อยู่เนี่ย มันเฮ็ดอาหารบ้านเฮานี่แหละ ตำบักหุ่ง ลาบก้อย ซอยแซ่ พูนท่านผู้ชม เขาไม่ได้พูดแล้วก็หัวเราะท่านผู้ชม คนที่เขาเข้าดูเขาเชื่อนะครับ การที่นะครับ แรงศรัทธาของประชาชนนะครับ เชื่อถือคุณมานานจนมียอดวิวจาก 1 ล้านนะครับ กลายเป็นก้าวกระโดดขึ้นมาเลยนะครับ ไม่กี่เดือนนะครับ ยอดมาอีกเพิ่มอีก 1 เท่าตัวกว่าด้วยตอนนี้นะครับ แต่แล้วจังได๋ท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ คน 2 ล้านก็ไม่ได้ดูเซฟกระทะฮ้าง 2 ล้านนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ กระแสข่าวมันออกแบบนี้ เพราะว่าประชาชนเขาไม่ชอบคนขี้ตั๋วนะครับ ไม่มักคนขี้ตั๋ว เขาก็เลยนะครับ มองเลยผ่านไปนะครับ เดี๋ยวสักพักเขาก็หายไปจากโลกโซเชียล หายไปจากจอเมื่อไม่มีใครพูดถึงเขาเลยนะครับเนาะ แล้วก็นะครับ หลายๆ คนนะครับ ก็เห็นข่าวโน่นข่าวนี่ว่า เนี่ย ข่าวเนี่ย พวกดังๆ เนี่ย ชาวบ้านดังๆ ดังขึ้นมา แล้วก็ทำตัวเหมือน เขาเรียกว่าคนเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะเนี่ย ประชาชนนะครับ เขาก็มองว่าอีกสักไม่นานนะครับ อีกไม่นานนะครับ ก็จะต้องถูกลืม แล้วก็จะไม่มีใครพูดถึง แล้วก็เขาฝากถึงเซฟกระทะฮ้างด้วยนะครับ ว่าเอากระทะไปคืนเขา ที่เขาซื้อกระทะให้เจ้าหลายๆ <laughs> บอกว่าเอาไปคืนเขานะ เพราะว่ากระทะเขาเนี่ยเป็นเครื่องมือทำมาหากิน เพราะว่าเขาขายกระทะ เจ้าถือกระทะเข้ามาทำอาหารเนี่ยนะครับ พอเขารู้ว่าเจ้าไม่เป็นเชฟเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรเลย เจ้าขี้โม้มาตั้งแต่แรกนะครับ อาจจะทำให้กระทะเขานะครับได้รับความเสียหาย เท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเซฟกระทะฮ้างในหัวเซียงเหมียงมากมายนะครับ ชนิดแบบคนที่เขาจับตามอง เขามองจนถึงสลากที่ติดขวดเครื่องปรุงท่านผู้ชม อันไหนที่เซฟกระทะฮ้างนะครับ เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย เขาว่างั้นนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเอง ผมอ่านในคอมเมนต์นะท่านผู้ชม ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการมีสปอนเซอร์ เซฟกระทะฮ้าง เพิ่นสิลอกสลากออก ลอกยี่ห้อออก <laughs> ชาวเน็ตนะครับโอ้โหตาแหลมถึงขนาดแบบต้องไปดูขวดปลาร้าถ้าไม่มียี่ห้อที่เขาสนับสนุนเขาก็จะไม่ติดนะครับ <laughs> น้ำปลาอะไรก็ตามแต่นะครับที่เขาใส่ในเครื่องปรุงอาหารเนี่ยถ้านะครับเซฟกระทะฮ้างเนี่ยไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ว่าอย่างนั้นนะครับเขาก็จะไม่โชว์เขาก็จะลอกกระดาษออกอันนี้นะครับก็เข้าไปดูกันเองนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามเซฟกระทะฮ้างนะครับเนาะส่วนตัวผมแล้วนะครับไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยโกรธแค้นกันแล้วก็ไม่ขอโกรธแค้นแต่เราเป็นสื่อนำเสนอข่าวเรื่องต่างๆเกี่ยวกับดราม่านะครับเราจึงนำเสนอแล้วก็ขอบอกท่านผู้ชมอีกนะครับหากไม่มีประเด็นนะครับดราม่าเกี่ยวกับเซฟกระทะฮ้างเซฟกระทะฮ้างเขาไปทำอาหารเหมือนเดิมครับจะทำอะไรก็ตามแต่เขาไม่มีออกมาตอบโต้หรือออกมาชี้แจงไม่มีประเด็นอะไรผมยืนยันนอนยันตีลังกายันว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องเซฟกระทะฮ้างอีกขอเป็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายแต่ก็อย่างที่ผมบอกนั่นนะว่านะครับถ้ามีประเด็นผมออกมานะครับเพราะว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวนำเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับยังไม่รู้นะครับว่าสมพงษ์เลือดทหารเขาเป็นใครเขาทำอะไรทำคล้ายๆเซฟกระทะฮ้างไหมผลสุดท้ายสมพงษ์เลือดทหารโดนอะไรบ้างถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปชมเรื่องนี้พร้อมๆกันเชิญครับ
1 สิงหาคม 2540 เกิดเรื่องฮือฮาเมื่อชายปริศนาอ้างตัวว่าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของสนามบินดอนเมืองโทรศัพท์แจ้งสถานีวิทยุแห่งหนึ่งว่ามีแท็กซี่พลเมืองดีเก็บกระเป๋าเงิน 20 ล้านบาทและทรัพย์สินต่างๆมาส่งคืนเจ้าของซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติที่อาคารผู้โดยสารสนามบินดอนเมืองสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับเจ้าของเงินเป็นอย่างมากก่อนมีการประกาศตามหาแท็กซี่พลเมืองดี ต่อมาสมพงษ์เลือดทหารได้โทรศัพท์เข้ามาที่รายการวิทยุยืนยันว่าเขาคือคนขับแท็กซี่พลเมืองดีคนนั้นพร้อมเปิดฉากเล่าวีรกรรมอันน่าประทับใจว่าช่วงเช้าได้รับผู้โดยสารชาวต่างชาติชื่อมิสเตอร์จอห์นพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบและกระเป๋าถืออีก2ใบจากโรงแรมย่านสุขุมวิทพาไปส่งที่สนามบินดอนเมืองเมื่อส่งผู้โดยสารแล้วก็รับผู้โดยสารชาวต่างชาติรายใหม่จากสนามบินดอนเมืองไปส่งย่านราชเทวีก่อนที่ผู้โดยสารรายใหม่เห็นกระเป๋าตกอยู่ใต้เบาะนั่งจึงส่งให้ก่อนลงจากรถไปเมื่อเปิดดูจึงพบเงินจำนวน 20 ล้านบาทเขาจึงรีบนำไปส่งคืนเจ้าของคือมิสเตอร์จอห์นซึ่งนั่งน้ำตาซึมอยู่ที่หน้าอาคารผู้โดยสารเมื่อเห็นคนขับแท็กซี่ถือกระเป๋ามาคืนถึงกับโผเข้ากอด เพียงชั่วข้ามคืนสมพงษ์เลือดทหารก็ดังเป็นพลุแตก สื่อทุกแขนงนำเสนอวีรกรรมอันน่าชื่นชม ช่วยกอบกู้ภาพลักษณ์ของประเทศ หลายหน่วยงานมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย เขาต้องเดินสายออกรายการทีวี ที่พากันแย่งคิวสัมภาษณ์ ยกย่องผู้ทำความดีไม่หวังผลตอบแทน แต่จู่ๆสังคมเริ่มตั้งข้อสงสัย ว่าคำกล่าวอ้างของสมพงษ์ไม่มีหลักฐาน และไม่มีพยานยืนยัน ต่อมาพลตำรวจตรีกว้างชาญศิลป์ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวในขณะนั้น สั่งระงับการมอบรางวัล หลังมีพิรุธหลายอย่างจึงเข้าตรวจสอบ พบว่ารปภ.ชื่อวิโรจน์ซึ่งเป็นผู้โทรศัพท์ไปแจ้งที่สถานีวิทยุ และมิสเตอร์จอห์นเจ้าของทรัพย์สินไม่มีตัวตน รวมทั้งการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเวลาที่สมพงษ์ให้ข้อมูล ไม่พบเหตุการณ์ตามที่กล่าวอ้าง และการพิสูจน์เสียงทางโทรศัพท์ทำให้กระจ่างว่ารปภ.วิโรจน์กับสมพงษ์คือคนเดียวกัน สุดท้ายเขาจนมุมยอมจำนนสารภาพว่ากุเรื่องทั้งหมดขึ้น เพียงต้องการล้อเล่นเท่านั้น แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะสื่อปั้นเขาเอง สมพงษ์ถูกศาลพิพากษาจำคุก1 ปี 6 เดือนในข้อหาฉ้อโกงประชาชน แต่ด้วยความประพฤติเรียบร้อยเป็นนักโทษชั้นดี เขาติดคุก1 ปี 2 เดือน หลังพ้นกำแพงเรือนจำ เขาก็ทิ้งอาชีพขับรถแท็กซี่ ยึดอาชีพนักร้องห้องอาหาร ปิดตำนานแท็กซี่ลวงโลก